เกิดเหตุไฟไหม้นะครับที่วัดพรหมวิหารจังหวัดเชียงรายนะครับก็ไฟเริ่มไหม้จากกุฏิของเจ้าวาดนะฮะหลังจากนั้นก็ลุกลามไปทั่วเลยทีเดียวนะฮะรวมไปถึงวัตถุโบราณเสียหายไปเพียบเลย ช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้ครับเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับไม่ทราบสาเหตุภายในวัดพรหมวิหารอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับชาวบ้านกับเจ้าที่ดับเพลิงต้องช่วยกันดับไฟนะฮะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆถึงจะดับไฟได้ทั้งหมด จุดเกิดเหตุนะครับก็คือกุฏิของเจ้าวาดนะครับที่มีอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีเป็นอาคารปูนผสมไม้ ชาวบ้านก็พยายามช่วยย้ายข้าวของมีค่าสิ่งของต่างๆที่ยังพอหลงเหลืออยู่ออกมาจากจุดที่ไฟไหม้นะครับ เจ้าวาดวัดครับพระครูวิบูลย์ธรรมวิมลครับเล่าว่า ไฟเริ่มต้นไหม้จากห้องที่ใช้เป็นสำนักงานก็เป็นอาคารไม้สักแล้วก็ไม้ประดู่เพราะฉะนั้นไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วครับความเสียหายเบื้องต้นประเมินอยู่ที่ประมาณห้าล้านบาท ส่วนที่ประเมินความเสียหายไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะก็มีทั้ง วัตถุโบราณ โบราณต่างๆนะครับที่แบบอยู่ในนั้นน่ะทั้งองค์พระแสนแช่อายุกว่าเจ็ดร้อยปีที่ถูกไฟไหม้ไปนะครับ นะครับส่วนสาเหตุครับคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเพราะว่าเป็นห้องคอมพิวเตอร์แต่ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
ไหม้หมดเลย นี่พระพุทธรูปนะฮะอายุกว่าเจ็ดร้อยปีด้วย
ค่ะ มูลค่าเยอะนะคะ เดี๋ยวก็คงมีการบอกบุญเนาะสร้างกันใหม่
อืม